มาเด้อจ้าทุกคนค่ะมื้อนี้จุนกินขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินแซ่บๆนำจูนจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาพ้อจูนแล้วค่ะ ตอนนี้4โมง15นาทีค่ะ จูนอยากกินขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าอีสานเลยค่ะ อีสานอีหลีอีหลอ <laughs> บ่ใส่หยังหยังหลาย นี่แหละค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ The time now 4 p.m. 15 minutes. I'm going to have rice vermicelli noodle with spicy fish soup. I add fish meatball also. Come enjoy with me my lunch. มามาจ้ะมา เด็กน้อยพากันกินแล้วพี่น้อง เฮ้ย บัดนี้ก็เป็นตาของมาดามบัดที่นี่ค่ะ เมืองพักค่ะ น้ำยา เว้าอีกก่อนค่ะ น้ำยาบ้านจูนก็สิเป็นแบบป่าอีหลีอีหลอไหมค่ะ เนาะ บ่ใส่พริกแกง บ่ใส่หยังเด้ค่ะ น้ำยาบ้านจูน ป้าจูน แม่ป้าลาวมักเอาข้าวเหนียวจ้ำกินค่ะ คือป่นนี่ล่ะพี่น้อง มาค่ะ มา จูนสิลัวแล้วค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ เด็กน้อยมากินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวแลงค่ะ มาทีนี้นางงามจะลุย น้ำยาป่าๆจริงๆเลยค่ะ คิดถึงเถียงนาน้อยพู้นแหล้ว น้ำยาป่าแบบนี้ ไปผักชีลาว ได้มากล่องหนึ่งค่ะ <laughs> นี่ผักชีมันแพง ผักชีลาวมันแพง แซ่บ ถั่วแปบ ท่านผู้ชมถามจูนว่าเหมือนถั่วบ้านเราไหม ไม่เหมือนนะคะ แต่มันเป็นตระกูลถั่วค่ะ ไม่เหม็นเขียวแล้วก็หวานด้วยอีกค่ะ หวานค่ะ ใช้แทนถั่วได้ ใช้แทนถั่วบ้านเราได้ หวานมาก ใบโหระพา มีอยู่นิดเดียว สองต้น ลูกชิ้นปลา จุนว่า จุนกินแล้วจักหน่อยจุนสิย่างไปร้านจีน ร้านขายของจีนค่ะอยู่ไกลๆจักหน่อย เพื่อจุนได้ผักมากิน มึงอยากกินนี่กินลาบจุนละกลืนน้ำลายน้ำเล่า <laughs> สีมันแดงเป็นตาแซ่บ แต่จุนบ่กินเนื้องัวค่ะ จุนกินเนื้องัว จุนว่าจุนคงสิเฮ็ดลาบกิน เห็นเพิ่นกินแล้วอยากกินนำเพิ่น เป็นตาแซ่บคัก ก็ลำม่วง แซ่บ จุนอยากกินหลายอย่างคือหยังจ้ะ เทิงสุกี้ เทิงหมูกระทะ เห็นพี่เอ๋กินก็อยากกินเห็นผู้นั้นผู้นี้กินก็อยากกิน จุนเข้าใจแล้วค่ะเวลาแฟนคลับ บอกว่า เห็นและเฮ็ดให้หิวนำสิแม่จ้ะมันแม่นอยู่เด้จ้ะ เห็นแล้วเฮาคิดอยากกินเลยเด้ <laughs> โอ้ยจุนละอื่นน้ำลายเอือกๆสิอยากกินไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างอร่อย ใบสะระแหน่มันร่วง ซื้อมาบ่โดนดอกค่ะ มันก็ร่วงใบสะระแหน่ ร่วงเร็วค่ะ ร่วงแฮง จูนก็เก็บกินใบร่วงก่อนค่ะ มื้อนี้อยู่เมืองปากพนัง เป็นมื้อแรกค่ะ ที่เขาสินค้าลดค่ะ ลดสินค้า เอ้ย ลดสินค้า ลดราคาค่ะ 70 เปอร์เซ็นต์พุ้นน่ะ แซ่บแซ่บ แบบเป็นบ้านเฮาเหรอคะ อาหารแซ่บ กังยังกังยัง อีสานบ้านๆคักๆ <laughs> เผ็ด จักแป๊บก่อนเด้อค่ะเด้อ มาต่อจ้ะ จูนกินจูนต้องมีเบรกค่ะ เบรกกลางทางค่ะ แต่ว่าคลิปคนอื่นจูนว่าเพิ่นเบรกอยู่ดอก แต่เพิ่นตัดต่อดีค่ะ เสียดายคักค่ะ เมื่อวานอุตส่าห์สิไปขึ้นเขา เลี้ยวรถสิขึ้น บ่ไหว น้ำแข็งตามทางค่ะ มื่น รถสองคันอยู่ข้างหน้า เขาก็ถอยลงมาค่ะ แฟนจูนก็เลยต้องถอย ไปบ่ไหวค่ะ แฟนจูนสอบถามเพิ่น เพิ่นบอกว่า มึงเอาโลด คือลานสเก็ตนี่จ้ะ ถนน น้ำแข็งมันเป็น เอ้ย หิมะมันเกาะเป็นน้ำแข็งตามถนน อันนี้เป็นถนนถึงขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นถนนอันทั่วไป ถนนทั่วไปเขาก็มีรถมาเกรดออกค่ะ อย่างที่จูนเห็นในคลิปล่ะ จูนต้องลงรถมาเป็นเด็กรถให้แฟนจูนค่ะ <laughs> กวักให้แฟนจูนถอยหลังลงมา เพราะลาวมองบ่ค่อยเห็น เฮาขับไปมันเป็นรถบ้านเนาะค่ะเนาะ มันมื่นค่ะล้อรถเฮาก็บ่ได้เปลี่ยน มันต้องรถคันใหญ่ๆ four wheel แล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นล้อของหน้าหนาวหน้า snow ใช่ไหมคะ มันจั่งสิปลอดภัยค่ะ แฟนจูนสิเลี้ยวขึ้นจูนบอกว่า ฮันนี่เธอว่าจะขึ้นได้เหรอ ก็บอกว่าฉันลองดูฉันลองดู ก็ถึง10 นาทีไปให้บ่ได้เป็นซ้ำ เห็นท่าบ่ดีถนนมันมื่น โอ้ย ดีตัวขึ้นไปบ่สูงพี่น้อง แค่เลี้ยวขึ้นไปบ่ถึง10 นาที คันอยู่สูงคักกว่านี้ที่โอ้ จูนคือสิขาสั่น มันเป็นตาย้านค่ะมันมื่น ตั้งใจสิไปปีนเขาไปเมืองทิวทัศน์ ห่อข้าวเหนียวไข่เจียวไก่ สิไปปิกนิก สรุปได้กินทั้งรถค่ะแฟนกินครับกินกับป้อน กินทั้งรถ แล้วใจจริงจูนอยากไปหาเมืองเฮ็ดหน้าหนาวไหมคะ ว่ามันสิมีบ่ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> หัวกระชาย ได้เวลาแล้วจ้ะ โอเคเนาะค่ะคลิปนี้จึงขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพ้อกันใหม่นะจ๊ะเนาะบ๊ายบายค่ะ <laughs>